ทำอะไรอ่ะ
ไม่มาเธอ อ๋อ พี่ของหล่นลงไปเหรอลูก
มีอะไร
โอ้โห ดูคนนี้
เห็นป่ะทุกคน
เจ้า
บ้านเรามันมืด
เห็น
อ้วง
มากเลยบีมเธอต้องเปลี่ยนไฟ
เจ้าอ้วง
มันกับพริบ
ไปแหละ
อันนั้นหนึ่งดวง อันนี้สองดวง
อ่ะ
โอเค
ไอวา
เปลี่ยนเป็นไฟขาวนะบางทีมันจะทำให้
ไอวาดูพี่ใส่ลุงสิพี่ใส่ลุงมีบล็อกบล็อกป่ะดูสิคะ
อุ๊ย
สว่างขึ้นนะ
อุ้ยพี่ใส่ลุงมี
แต่มันจะ
ไม่มันดูน่า
เหมียวเหมียว
สว่างไง
เกลียดมันดูมัน
ไอ
พี่ใส่ลุงมีเหมียว
ห้องที่เก็บของใส่
วา
เหมียวเอ้ยเหมียวเหมียว
โอ้ยเบาๆค่ะ
ลูกเนี่ย
ไฟมันกระด้างเข้าใจป่ะ
เออ
พี่ธีน่ารักพี่ธีหล่อจังเลยน่ารักมากพี่ธี
คนกระด้างอะไรเนี่ย บ้า เธออะ
เราปล่อยให้คนกระด้างเข้ามาคนนึงนะ เราจะอยากปิดไฟให้มันกระด้าง
ต้องเปิดไฟให้มัน soft ลงหน่อย
ไม่ได้บอกนะว่าใคร
ต้องเปิดไฟให้มัน soft หน่อย อัญญาอัญญามามาหนูจะกินลูกโป่งไม่ได้ลูก
นี่ค่ะทุกคน
พี่ธีมาซื้อขี้มูกมาหนูมา
อ่ะอังก่อนเดี๋ยวฟ้าให้เดี๋ยวฟ้าให้ครับ
วันนี้ทันไลฟ์น้องพี่หายป่วยยังคะ
ไม่ให้กินก่อนเร็วกินก่อน
น้องพี่ดีขึ้นแล้วฮะ
มันมีแบบฉันเห็นในนั่นเนาะ
เหมือนจะหายแล้วแต่ว่ายังไม่ไปโรงพยาบาล
เป็นไม้อะเปลี่ยนไฟแต่คิดว่าไม่น่า
โอ้ยไม่เอา
work
เจอป้าปุ๊กกับน้องใส่น้ำจับแพ้ชนแกะน้องน่ารักมาก
อ๋อแต่พอชนแก่ พี่เสร็จลงด้วย ไปหาเพื่อนขอบคุณค่ะ
ใช่ คุณชายยิ่งโตยิ่งหล่อ
เจอทักได้นะ
เขา
ปะปุ๊กฉีดยามาแล้ว
กลัว 50 ดวงขอบคุณนะคะ คุณรุ่งนภาอ้วนใส่ชุดน่ารักจัง
อ้วนทำไม
โอ้ยอ้วน
อ้วนทำไม
อ้วนเซอะ อัญญาลูกขอบีบแขนทีค่ะ ถ้าดูน้องๆน่ารักทุกคน
เฮ้ย